ต่อไปนี่แหละค่ะเรื่องใหญ่ที่วันนี้เป็นปกของเราเดี๋ยวขอดูปกของรายการประจำวันนี้
อ๋อนี่เข้าเรื่องปกแล้วเหรอ
สักหน่อยเข้าเรื่องแล้วค่ะ
อ๋อ
ปกของเราวันนี้คือตายยกแก๊งศาลรับไต่สวนชั้น14 จริงๆเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนไอตัวเครื่องหมายตกใจเป็นเครื่องหมายคำถาม
ใช่ใช่
ว่าจะตายยกแก๊งไหมเพราะตอนนี้ยังไม่ตาย
ยัง
เดี๋ยวขึ้นแบบนี้รู้ว่าตายกันหมดไปแล้วอย่างนะคะ
อ่า
ภาพที่เห็นนี่มีคุณทักษิณ
แล้วแก๊งยังมีคอควายไหมนี่ขออภัย ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะมีนะ
แก๊ง ก็อย่างนี้แหละค่ะ มีคุณทักษิณนะพี่สำราญแล้วก็นอกนั้นก็เป็นท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจอะไรต่างๆเนี่ยคือสืบเนื่องมาจากเรื่องของคุณชาญชัยใช่ไหมพี่สำราญที่ไปร้องศาลวันนี้แล้วก็
ใช่ใช่ใช่ ก็อย่างที่
เดี๋ยวมีรายละเอียดให้พี่สำราญว่า
ซึ่งเมื่อวานเราก็ได้คาดการณ์กันไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
แต่ก็เราก็เมื่อวานพูดไม่ยาว คือเราให้ฟังการตัดสินวันนี้ฟังคำสั่งจากศาล
ค่ะ
ศาลนี่คือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เรียกภาษานักข่าวว่าศาลฎีกานักการเมือง
ค่ะ
นี่ วันนี้นะครับโอ้โหมันเกิดโกลาหลในวงการข่าว บางคน บอกว่าเฮ้ศาลปัดตกแล้วปัดตกศาลไม่รับคำร้องคุณชาญชัย นะ พาดหัวกันแข่งกันความเร็วด้วยไง
เฮไปได้สักพักหนึ่ง
เฮไปได้สักพักหนึ่ง ผมไปดู Facebook
กลายเป็นเฮ้ย
สวสมชายแสวงการออกมาผิดเพื่อน
ยังไง
Facebook อื่นบอกตีตกแล้ว ไม่รับคำร้องชาญชัย แต่โพสต์ของสวสมชายแสวงการอดีตสวนะ บอกว่าศาลนัดไต่สวนวันที่13มิถุนายนผมเอ้ย อะไรกันแน่
ตกลงมันยังไงคะ
ตกลงมันยังไงนะครับสุดท้ายมีการแก้ข่าวกันทุกสำนัก อันนี้แหละครับคือเรียกเป็นพาดหัว แต่ความหมายแต่ว่าผิดไหม คือ ตีตกของคำร้องคุณชาญชัยนี่จริง แต่ ข่าวไม่ได้จบแค่นั้น นี่ของสมชายแสวงการ
ศาลฎีกานัด
ข่าวดี
13 มิถุนาไต่สวนคดีชั้น
ขณะที่คนอื่นเขาบอกว่าปัดตกตีตกคำร้องชาญชัย
14
แต่ของสมชายแสวงการบอกว่าข่าวดีศาลฎีกานัด13มิถุนายน ไต่สวนคดีชั้น14สั่งโจทก์จำเลยอธิบดีราชทัณฑ์ผบ.เรือนจำแพทย์ใหญ่ตำรวจส่งคำชี้แจงพร้อมเอกสารใน30วัน มันคนละเรื่องเดียวกันเลย ทีนี้พอไม่กี่เวลาต่อมานะ มันก็มี press release ของ ศาลฎีกานักการเมืองออกมา
ค่ะ
ทุกอย่างก็กระจ่างแจ้ง นะว่าข้อเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไร ผมจะลองอ่านสัก 2-3 ย่อหน้านะ
ค่ะ
คุณเอเพื่อท่านผู้ชมจะได้ตามไปพร้อมๆกันนะ ใน press release ของศาลฎีกานักการเมืองขอเรียกสั้นๆหน่อยนะ <coughs> วันนี้คือวันที่อะไร30 เมษายน
ใช่ค่ะ
เวลา 13 นาฬิกาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง อ่านคำสั่งคดีหมายเลขดำที่บ.ค.1/2568 ระหว่างอัยการสูงสุด คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐคตส.จำได้ไหม
ค่ะ
โดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติผู้เข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์
อืม
นะฮะ นายชาญชัยอิสระเสรีรักษ์ผู้ร้อง พันตำรวจโททักษิณชินวัตร หรือนายทักษิณชินวัตรจำเลย คืออันนี้อธิบายกลมๆก็คือคุณทักษิณแกโดน4 คดี
ค่ะ
จากการเนี่ยทำเรื่องของคตส.เนี่ยนะ
อืม
แล้วปปช.นี่ ก็เป็นผู้ฟ้อง
อืม
ต่ออัยการสูงสุด
ค่ะ
นะ คือนั่นแหละครับ ก็เป็นคดี 3-4 คดีแล้วก็เป็นที่มาทำให้คุณทักษิณติดคุกถึง10ปีไป
ที่ว่าตรงนี้ใช่ไหมปปช.เข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์
ใช่ แล้วก็คุณชาญชัยมาร้องก็อย่างที่เรารู้กัน
เป็นผู้ร้อง
ร้องกันเมื่อ2 ครั้งแล้วก็ศาลตีตกไง
ค่ะ
แล้วก็ทักษิณก็เป็นจำเลยคือจำเลยคดีเก่า นะ
อืม
ในพารากราฟที่2ผู้ร้องคือคุณชาญชัยนะ ยื่นคำร้องขอให้เพิกถอนคำสั่งศาลเมื่อวันที่18ธันวาคม2566และวันที่15กุมภาพันธ์2567กับขอให้ไต่สวนการบังคับโทษจำคุกแก่จำเลยทักษิณนะในคดีดำในคดีหมายเลขแดงที่อม 4/2551 จำเลยที่1ในคดีหมายเลขแดงที่อม 10/25652 และจำเลยในคดีหมายเลขแดงที่อม 5/2551 ของศาลคดี
ของศาลนี้
ของศาลนี้ขออภัยตามคำร้อง ฉบับลงวันที่10มกราคม2568คืออ้างความถึงคดีเก่าที่คุณทักษิณโดนตัดสินจำคุกอ่ะคุณเอจำได้ไหมรวมแล้วนี่10
ค่ะ
ปีแต่มันหมดอายุเสีย1คดีก็เหลือ
อืม
3 คดีเหลือ8 ปี
อืม
ศาลพิเคราะห์คำร้องและเอกสารท้ายคำร้องแล้ว เห็นว่าผู้ร้องไม่ใช่คู่ความผู้ร้องคุณชาญชัยนะไม่ใช่คู่ความในคดีหมายเลขแดงที่ เนี่ยอม
อม 4/2551
4แล้วก็คดีหมายเลขแดงที่อม 10และคดีหมายเลขแดงที่อม
อืม
5 ของศาลนี้
อืม อืม
อีกทั้งไม่ใช่ผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากการบังคับโทษจำคุกแก่จำเลยคดีดังกล่าว เมื่อผู้ร้องไม่ใช่ผู้มีส่วนได้เสียในชั้นบังคับตาม
คำพิพากษา
คำพิพากษาจึงไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลนี้ คุณอาชัยจบข่าวคุณไม่มีสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
แต่ย่อหน้าต่อไปมันสำคัญ
แต่อย่างไรก็ตามนี่แหละค่ะ
นี่แหละ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อความปรากฏต่อศาลว่า อาจมีบังคับ อาจมีการบังคับตามคำพิพากษาที่ไม่เป็นไป ตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดของศาลนี้ศาลขีดเส้นใต้20เส้น
นี่ขีดอยู่
<laughs> ศาลย่อมมีอำนาจไต่สวนและมีคำสั่งตามที่เห็นสมควร จึงเห็นควรส่งสำเนาคำร้องให้โจทก์และจำเลยในคดีหมายเลขแดงที่เมื่อกี้นะ3หมายเลขนะ
อม 4/2551
นั่นแหละเอาละของศาลนี้ แล้วให้โจทก์และจำเลยดังกล่าว แจ้งต่อศาลว่ามีข้อเท็จจริงตามที่กล่าวอ้างในคำร้องหรือไม่อย่างไร กับสำเนาคำร้องให้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร อธิบดีราชทัณฑ์ และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อให้ชี้แจง ข้อเท็จจริงประกอบการพิจารณาของศาล ว่าดำเนินการแต่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบังคับโทษจำคุกอันนี้สำคัญแก่จำเลยเป็นไปตามหมายจำคุก เมื่อคดีถึงที่สุดของศาลหรือไม่อย่างไร ตามพรบย่อแล้วกันนะ
อืม
ว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพ.ศ. 2560 มาตรา 6 โดยให้โจทก์ จำเลยดังกล่าวผบ.เรือนจำอธิบดีราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ แจ้งให้ศาลทราบ พร้อมกับแสดงหลักฐานที่เกี่ยวข้องภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับ ทราบคำสั่งศาล สำหรับกรณีที่ผู้ร้องขอให้เพิกถอนคำสั่งศาลนั้น เมื่อผู้ร้องไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลกรณีจึงไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยคำขอดังกล่าว ทั้งนี้ศาลมีคำสั่งให้นัดพร้อมหรือนัดไต่สวนในวันที่ 13 มิถุนายน 2568 เวลา 9.30 นาฬิกา
อืม ก็เป็นอันว่า
นะ อันนี้คือแปลไทยเป็นไทยคือ คุณชาญชัยไม่ต้องคุณไม่ได้มีส่วนได้เสีย
เหมือนศาลจัดการเองเนี่ยเหรอ
แต่ว่าศาลได้นี่แหละความได้ปรากฏต่อศาลแล้ว
อ่า
ศาล ดำเนินการไต่สวนเอง
อืม
โอ้โห งานใหญ่
งานใหญ่อืม
งานช้าง 13 มิถุนายนนัดแล้วนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็พร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจผบ.เรือนจำครบองค์ประกอบ
ทีนี้ศาลเรียกมาปั๊บนะโอ้โหปปช.เอาหลักฐานมา
อืม
แพทยสภาสมมตินะผบ.เรือนจำ คือศาลที่มันสำคัญมากคือศาลอยากรู้ว่าการบังคับโทษเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายไหม
อืม
คุณส่งไปวันนั้นเนี่ย22 สิงหาคมเนี่ยนะ ไปโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยคุณใช้อำนาจอะไร
อืม
แล้วคุณไปแล้วเนี่ยคุณรักษาจริงไหมคุณป่วยจริงไหมป่วยทิพย์ป่วยปลอมป่วยจริงมันมีหลายประเด็นนะฮะ
ค่ะ พี่สำราญที่สำคัญเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องไม่ได้เอกสารหลักฐานอะไรสำคัญพวกนี้ไง
ต่อไปนี่
ต่อไปเนี่ยศาลขอแล้วจะให้หรือไม่อย่างไร
ใช่
อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องจับตาเพราะว่าก่อนหน้านี้หลักฐานเนี่ย ขอกันไปก็ไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่อืม
แล้วงานนี้ศาลก็ดำเนินการอย่างโปร่งใส นะเปิดชื่อเลย
อืม
นะว่าองค์คณะ5ท่านพิจารณาเรื่องนี้ดำเนินการเรื่องนี้นี่
ใช่
มีใครบ้าง
เนี่ยค่ะนายฉัตรชัย
นี่แหละครับ
ไสโชตินะคะนายอดุลอุดมผลนายไตรรัตน์แก้วศรีนวลนางสุพิษกรอบคำนายพัฒนชัยยอดพยุงอันนี้ก็คือรายงานจากที่หลังจากมีคดีของคุณชาญชัยที่ยื่นขอให้ศาลดำเนินการไต่สวนออกหมายจับคุณทักษิณมากลับมาขังเนี่ยนะคะคุณอรพงศ์สิริการนนท์ประธานแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในศาลฎีกาได้ลงนามคำสั่งแต่งตั้งองค์คณะผู้พิพากษาขึ้นมา5รายมาพิจารณาคำร้องนะคะซึ่งก็มีตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาและผู้พิพากษาศาลฎีกาก็ตามภาพและรายชื่ออย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
นี่แหละครับ ก็ คงจะใช้เวลาไม่นานนะเท่าที่เราดูนะแต่ว่าอีกสักครู่นะครับอีก
ค่ะ
2-3 นาทีเดี๋ยวเราจะไปคุยกับนักวิชาการ ด้านนิติศาสตร์ว่าแล้วมันยังไงต่อ นะ
มันจะไปยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้เหมือนกับว่า ไอ้กองเชียร์คุณทักษิณเนี่ยที่ตอนแรกโล่งเนี่ย ชักไม่โล่งนะพี่สำราญ
ก็ได้เฮแค่ตอนข่าวผิด
ได้เฮตอนแรกอะนะ
ตอน
ทีนี้พอมีข่าวด่วนมาใหม่เนี่ยอันนี้ชักจะเฮไม่ออก
ใช่ใช่
คืออย่าลืมว่านอกเหนือจากเรื่องนี้เนี่ยมันยังมีหมุดหมายอีกอันหนึ่งวันที่8พฤษภาคมค่ะ
พฤษภาคมก็แพทยสภา
แพทยสภาที่มีการประชุมบอร์ดครั้งใหญ่ก็ต้องดูว่าจะมีผลของการพิจารณาเรื่องวินัยของแพทย์ออกมาอย่างไร
ใช่
อันนั้นสำคัญอันนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ได้เอกสารมาเยอะคือมันก็เลยต้องมีเจอโรคเลื่อนมาครั้งหนึ่งพอได้เอกสารมาเยอะจาก ราชทัณฑ์จากโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมาดูอีกทีนะคะแต่ว่าทีนี้อย่างที่พี่สำราญรายงานไปสักครู่คือมีการ ให้มาชี้แจงพร้อมเอกสารหลักฐานอันนี้จากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอันนี้สำคัญ
นี่แหละ นี่นะขอราชทัณฑ์ขอแพทย์ใหญ่ตำรวจ เพื่อให้ชี้แจงข้อเท็จจริงประกอบการพิจารณาของศาลว่าการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบังคับโทษ
ค่ะ
จำคุกแก่จำเลยเป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดของศาลหรือไม่อย่างไร คุณทักษิณนั้นโดน ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษแล้วเนี่ยนะก็เหลือ1 ปี
ค่ะ ค่ะ
และ1ปีนี้เนี่ยคือศาลก็อยากรู้ว่าการบริหารโทษ การดำเนินการทุกอย่างมันเป็นไปตาม หลักกฎหมายไหมถูกต้องไหม อันนี้แหละมาตราไหนอะไรยังไง คุณอาศัยพรบราชทัณฑ์2560มาตราไหนโน่นนี่นั่นนะ
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าขัดแย้งกับปวิอาญา246ซึ่งเมื่อวานเราขึ้นให้ดูแล้วเนี่ยนะเป็นยังไง อันเนี้ยมันก็มีมุมข้อกฎหมายอยู่นะ ซึ่งศาลนี่ อันนี้ก็เป็นข้อกฎหมายศาลวินิจฉัยไม่ยากหรอก
ค่ะ
นะ เพียงแต่ว่านั่นแหละครับหลักฐาน แล้วก็คงจะลามไปถึงนู่นแหละครับ ตกลงนี่ ดำเนินการอย่างถูกต้องหรือไม่นี่คือ ป่วยทิพย์หรือป่วยจริง อะไรประมาณนี้ด้วย
ย้อนดูแผ่นเมื่อกี้สักนิดได้ไหมคะเมื่อกี้มันจะเห็นมีเงื่อนไขอยู่นะพี่สำราญว่า ทุเลาการบังคับโทษเอาไว้จำคุกเนี่ย จำเลยวิกลจริต เข้าข่ายไหม
คืออันนี้คือก็คล้ายว่า คือไปรักษาตัวได้คือเรียกเป็นทุเลาอาการคือเหตุอันควรทุเลาเนี่ยนะ คือต้องมีอยู่4อันเนี้ย
วิกลจริตเกรงว่าจำเลยจะถึงอันตรายแก่ชีวิต
คือคุณทักษิณเนี่ย
มีครรภ์อันนี้คงไม่ใช่คลอดบุตรคงไม่ใช่ ต้องเลี้ยงดูบุตรไม่ใช่ เหลือหนึ่งนี่แหละ
ข้อ5ล่ะต้องดูข้อ5ด้วย
มี5ด้วยมีไหมข้อ5ทีเนี้ยดูแล้วแบบดูแล้วก็ถ้าแค่สีอันนี้ก็ไม่ค่อยจะเกี่ยวสักเท่าไหร่นะ
หน้าต่อไป นะฮะ เอาละอันนี้ก็เป็นเรื่องของความขัดแย้งทางกฎหมายเดี๋ยวคงจะทุ่มเถียงกันนิดหน่อย นะ
ซึ่งเดี๋ยวอีก
ซึ่งวันนี้เนี่ยอาจารย์แก้วสรรอติโพธิก็เขียนเรื่องนี้นะ
ค่ะ
อาจารย์แก้วสรรเขียนนี่คือสรุปแล้วนี่คือ ถ้าไปอ่านในไทยโพสต์เนี่ยผมก็อ่านมาแวบๆนะ คืออาจารย์ก็บอกว่า คือทางราชทัณฑ์เนี่ยเขายึดเอาตามพรบราชทัณฑ์มาตรา55นะ แล้วก็ใช้อำนาจในการที่ส่งคุณทักษิณไปรักษาตัวอะไรประมาณนี้
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามแหละอาจารย์แก้วสรรก็สรุปว่า ไม่ว่าจะอยู่ในกรอบมาตรา246ปวิอาญาหรืออยู่ในมาตรา55ก็ตามนะ ยังไงเสียเด็กก็หนีไม่พ้น เพราะว่ามันไม่ถูกต้อง
ค่ะ
มันไม่ป่วยจริง